ทีนี้ไปลองเช็ครายชื่อกันหน่อยไหม
ครับ
ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่บอกไปว่ามีทั้งรัฐมนตรีทั้งสสแล้วก็นักการเมืองข้าราชการระดับสูงที่ปรากฏภาพคอยติดตามข้างกายคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมีใครบ้าง
อืม
คนแรกเลยก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็เป็นสสพะเยาด้วยนะคะคนที่2ค่ะคุณเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมท.นะแล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วยคนที่3ค่ะคุณภูดิตอินสุวรรณอดีตสสพิจิตรของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ ปัจจุบันนี้อยู่พลังประชารัฐนะแล้วก็ยังมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กก็ไปด้วยยังมีคุณประยูรอินสกุลนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะแล้วก็มีคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีคุณชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานนี่ก็เป็นบุคคลสำคัญนะที่ไปปรากฏกายข้างกับคุณทักษิณเมื่อวานนี้เลยค่ะ คือมันก็เป็นไปตามรายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าระหว่างที่คุณทักษิณลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่อยากให้สสแล้วก็รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแห่กันมารอต้อนรับอยากจะให้ไปให้ความสำคัญกับงานสภามากกว่าเดี๋ยวจะโดนเชื่อมโยงเรื่องของการเมืองก็โดนครหาอีก
ครับ ใช่ครับ
อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็เลยปรากฏภาพออกมาว่าสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปรอต้อนรับคุณทักษิณน้อยนะขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนที่ไปปรากฏภาพแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นก็คือบิ๊กโจ๊ก
อยู่ห่างๆครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหลายคนสงสัยนี่ค่ะวงแดงมาให้ดูยืนอยู่ไกลๆแบบนี้แต่ก็คอยมองคุณทักษิณอยู่ไม่ห่างเลยสงสัยว่าบิ๊กโจ๊กไปทำอะไรบิ๊กโจ๊กออกมาแจงเหมือนกันคุณผู้ชมคะบอกว่าการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ปรากฏภาพว่าไปต้อนรับคุณทักษิณทั้งที่บริเวณสนามบินอุทยานหลวงราชพฤกษ์ตลอดจนภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยนะบอกตนเองเนี่ยมาทำภารกิจดูแลความเรียบร้อยเรื่องของการประชุมครม.นอกสถานที่ที่เขาจะจัดที่จังหวัดพะเยาสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะวันจันทร์อังคาร แล้วที่ไปก่อนก็คือถือโอกาสมาทักทายแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับคุณทักษิณด้วยนักข่าวก็เลยถามบิ๊กโจ๊กว่ามีหน้าที่อะไรล่ะถึงมาดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับคุณทักษิณบิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวขอไปต้อนรับคุณทักษิณก่อนนะเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณทักษิณเดินทางมาถึงภัตตาคารอาหารจีนเจียทงเฮงพอดีเลย
เพิ่งได้ถามเพิ่งได้คุยกันตอนช่วงที่อันเนี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งคาบเกี่ยวกันก่อนที่จะไปถึงร้านอาหารจีนใช่ไหมครับก็ได้ตอบคำถามนิดเดียวแต่หลักๆก็คือเหมือนไปเตรียมความพร้อมในเรื่องของภารกิจที่จะเกิดขึ้นตอนที่นายกเศรษฐาจะลงพื้นที่ไปตามเรื่องฝุ่นแล้วก็เรื่องของประชุมครม.สัญจรเนี่ยแหละก็ไม่แปลกนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำงานดูความเรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งท่านครับที่ต้องรอจับตากันดูว่าวันนี้จะได้มีโอกาสพบแล้วก็ได้พูดคุยหารือกันหรือไม่นะครับนั่นก็คือตัวของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับเสร็จสิ้นภารกิจจากต่างประเทศเดินทางกลับมาปุ๊บก็ยังคงทำงานต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เดินทางลุยงานต่อเนื่องแล้วแน่นอนนักข่าวก็ต้องถามถึงงานที่จะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ถามถึงความเห็นเกี่ยวข้องกับกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยไปที่เชียงใหม่ด้วย ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยบอกว่าก็มองว่าเป็นธรรมดานะครับท่านเป็นนายกมาตั้งกี่ปีไม่ได้กลับบ้านมา17 ปี เดี๋ยวผมพูดได้ทุกๆเวทีว่าท่านเป็นนายกที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่สุดท่านหนึ่งนำพาประเทศไปสู่ความเจริญได้ท่านเองได้เข้าสู่กระบวนการเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาแล้วท่านก็อยากจะกลับบ้านเกิดของท่านคือในมุมของท่านนายกเนี่ยเข้าใจแบบนี้จริงๆอีกอย่างภารกิจของผมที่เดินทางไปที่เชียงใหม่ที่จะเกิดขึ้นในห้วง3วันนี้ครับก็มีการจัดแล้วก็ตั้งมาก่อนไม่ทราบว่าท่านจะลงพื้นที่ด้วยผมเชื่อว่าเป็นธรรมดาเนื่องจากชาวจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดของท่านอย่างอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็อยู่ที่นั่นก็เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ครอบครัวของท่านจะสามารถใช้เวลาที่เสียไป17 ปีได้อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขยินดีที่ท่านได้กลับมายืนที่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ยินดีที่ได้มีโอกาสพบปะกับประชาชนซึ่งก็เชื่อว่าประชาชนอยากจะเจอท่านท่านนายกว่าแบบนั้น นักข่าวก็ถามต่อว่าการลงพื้นที่ของคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความนิยมในตัวของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกว่าไม่ทราบแต่ก็เชื่อว่ามีแฟนคลับของทางเพื่อไทยไปด้วยรวมถึงพรรคอื่นก็มีไปด้วยนะผมเห็นแล้วท่านก็มีความผูกพันกับนักการเมืองทุกพรรคท่านเป็นคนที่มีนิสัยใจคออบอ้อมอารีเชื่อว่าหัวหน้าพรรค ที่ร่วมรัฐบาลอยู่ก็มีความปรารถนาดีกับท่านทุกคนก็อยากจะไปเยี่ยมเยือนหากถามว่าผมว่าไม่มีอะไรเสียหายทุกๆรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในทุกอีเวนต์เชื่อว่าเป็นอะไรที่ทำให้สังคมเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะขณะที่ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะคะก็ทำให้คอการเมืองมองว่าเอ๊ะมันแบบนี้เป็นการเดินการเมืองคู่ขนานกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แล้วก็เหมือนเป็นการแบบไปปูฐานเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย คุณเศรษฐาบอกเลยนะคะว่าอันนั้นเนี่ยก็คงเป็นนัยยะทางการเมือง อย่างที่บอกตนก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะที่จะรับคำปรึกษาจากอดีตนายกรัฐมนตรีหลายๆท่าน การที่ใครจะอยู่พรรคอะไรรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิ์และเป็นเรื่องของบุคคลนั้นๆไป แต่ตนเนี่ยมีหน้าที่ในการบริหารบ้านเมือง และในฐานะนายกรัฐมนตรี ตนก็ขอทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ และถ้าใครมีข้อคิดเห็นอะไรหรือเป็นข้อเสนอแนะดีๆตนก็ยินดีรับฟังตลอดนะ นักข่าวเลยถามว่าเอ๊ะแล้ววันนี้จะมีโอกาสได้เห็นภาพรวมตัวนายกรัฐมนตรี3ท่านหรือไม่
อืม
เป็นภาพแบบอดีตนายก2คนใช่ไหม
ครับ
ก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณทักษิณชินวัตรพบปะกับนายกเศรษฐาทวีสินก็เท่ากับเป็นอดีตนายก
อืม
รวมกับนายกก็เป็นนายก3คนอะไรแบบนั้นเนี่ยจะได้เจอกันไหมคุณเศรษฐาบอกว่าคิดว่าคงมีโอกาสนะแต่ยังไม่ได้มีการนัดหมายอะไรภารกิจวันนี้แน่นเอียดเลยขณะที่ในวันพรุ่งนี้ตนก็มีภารกิจทั้งวันเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีการลงพื้นที่หลายจุดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ไม่ได้นัดหมายเป็นกิจลักษณะนะแต่เชื่อว่าบรรยากาศวันนี้จากการที่ดูในโซเชียลมีเดียก่อนลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อรู้สึกว่าอบอุ่นดีแต่แน่นอนแหละเสียงต่างๆก็คงจะมีคนแบบเอ๊ะขึ้นมาบ้างแต่ในความคิดของตนคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมีแต่รอยยิ้มในประเทศไทยแล้วก็เชื่อว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะนายกรัฐมนตรียังพูดถึงข้าราชการที่เดินทางไปต้อนรับคุณทักษิณที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงของเวลาราชการบางคนบอกลาราชการไปใช่ไหมแบบนี้เนี่ยอาจจะถูกหยิบยกมาเป็นเป้า
อืม
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนายกบอกว่าตนคงไม่ไปลงรายละเอียดขณะนั้นนะว่าการอภิปรายของฝ่ายค้านจะเป็นเรื่องอะไรบ้างแต่ตามที่เข้าใจคงจะเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินตนก็พร้อมที่จะตอบส่วนใครจะไปรับใครอะไรอย่างไร ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าท่านทักษิณเนี่ยจากประเทศไทยไป17 ปีท่านไม่ได้กลับบ้านเกิดมานานขนาดนี้เป็นอะไรที่เราต้องเข้าใจท่านเองเป็นนายกมายาวนานอย่างที่บอกมีพรรคพวกเพื่อนฝูงในแวดวงการเมืองเยอะเชื่อว่าทุกคนที่ไปก็ไปต้อนรับด้วยความรักและก็ความปรารถนาดี แต่เรื่องของรัฐมนตรีเนี่ยอยากจะให้ไปถามเจ้าตัวมากกว่าไม่ใช่มาถามตนเอง
อืม
ขณะเดียวกันข้าราชการที่ใช้เวลาราชการไปต้อนรับคุณทักษิณอันนี้ก็ขอให้ช่วยดูความเหมาะสมด้วยเหมือนจะแบบติงๆเหมือนกันนะว่าถ้ายังอยู่ในเวลาราชการแล้วไปต้อนรับคุณทักษิณดูความเหมาะสมด้วยนะ
อืม ใช่ ใช่เพราะว่า